อาณาจักรมิตานี อาณาจักรโบราณอายุ 3,400 ปี ซึ่งเคยตั้งอยู่บนแม่น้ำไทกริสโผล่ขึ้นเหนือน้ำบริเวณเขื่อนเก็บน้ำโมซูล ทางเหนือของประเทศอิรัก นักสำรวจจากเยอรมันและเคิร์ดอิรัก ได้ทำการขุดสำรวจพระราชวัง และเมืองของอาณาจักรมิตานี อายุ 3,400 ปี กลางแม่น้ำไทกริส เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2022 อิรักเป็นหนึ่งในประเทศของโลกที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศมากที่สุด รวมทั้งยังประสบปัญหาภัยแล้งในรอบหลายปีติดต่อกัน หลังจากเขื่อนต่างๆที่สร้างกักเก็บน้ำ โดยเฉพาะเขื่อนจากเมืองโมซูลที่สำคัญของประเทศ เหือดแห้งอย่างต่อเนื่อง เมื่อปี 2562 เกิดภาวะแห้งแล้งทำให้เมืองนี้โผล่ขึ้นเหนือน้ำเป็นครั้งแรก และในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา อิรักเกิดความแห้งแล้ง จึงปรากฏเมืองโบราณโผล่ขึ้นเหนือน้ำอีกครั้ง ทำให้นักสำรวจได้ทำการลงไปขุดสำรวจเพื่อหาหลักฐานทางอารยธรรม ซึ่งอีกไม่นานซากเมืองก็จะจมสู่แม่น้ำ หลังน้ำเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูน้ำหลาก อาณาจักรมิตานี จักรวรรดิมิตานิ หรือเรียกอีกชื่อว่า มิตานี ฮานิกันบัต อยู่ในยุคเมโสโปเตเมีย อาณาจักรโบราณนี้เคยปกครองเมืองทางเหนือของพื้นที่อิรักซีเรีย อัสซีเรียในขณะนั้นเมื่อ 1,500 ปีก่อนคริสตกาล โดยมีเคมูเนเป็นพื้นที่พระราชวัง ตั้งอยู่ใจกลางของเมือง ประชาชนมิตานีในสมัยนั้นพูดภาษาเฮเรียน ปัจจุบันเป็นภาษาที่สูญหายไปแล้ว แผ่นดินไหวทำให้อาณาจักรมิตานีล่มสลาย เหลือเพียงซากปรักหักพังอยู่ภายใต้กำแพงที่ถูกปิดทับ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆบางส่วนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แม้จะถูกน้ำท่วมและจมอยู่ใต้น้ำมานานก็ตาม อิรักมีแม่น้ำสองสายไหลผ่านประเทศ ซึ่งขณะนี้แม่น้ำไทกริสได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่สำหรับแม่น้ำอีกหนึ่งสาย คือแม่น้ำยูเฟรติสฟูรอตหากมันลดลงเมื่อใด จะกลายเป็นสัญญาณใหญ่อีกหนึ่งสัญญาณ ที่เตือนว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคสุดท้าย ในหะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวไว้เมื่อ 1,400 ปีว่าวันสิ้นโลก กิยามะจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าแม่น้ำฟูรอตยูเฟรติสจะเหือดแห้ง จนกระทั่งภูเขาทองคำขุมทรัพย์โผล่ออกมา ใครก็ตามที่อยู่ณที่แห่งนั้น อย่าได้เอาสิ่งใดไปเป็นอันขาด บันทึกโดยบุครี แม่น้ำไทกริส ยูเฟรติสเป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากตุรกี ผ่านซีเรีย และตัดผ่านประเทศอิรัก ในบริเวณที่เรียกว่าเมโสโปเตเมีย แม่น้ำทั้งสองสายทั้งไทกริสและยูเฟรติสไหลมารวมบรรจบกันที่เมืองอันกุดนะ และเมืองบาสเราะทางใต้ของอิรัก ชาวอิรักรู้จักเรียกแม่น้ำนี้ว่าชัดดุนอาหรับ แม่น้ำชาวอาหรับ หลังจากนั้นจะไหลลงสู่ทะเลบริเวณอ่าวเปอร์เซีย ที่มาเพจ รู้จักมุสลิม รู้จักอิสลาม ขอให้เราทุกคนเร่งสะสมความดี ก่อนที่วันกิยามะจะมาถึงอินชาอัลเลาะห์